ติดตามมวลอากาศเย็นระลอกใหม่ เอลนีโญยังแรง ฝนต่ำ อุณหภูมิสูง สวัสดีค่ะ วันอังคารที่ 2 มกราคม 2567 มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ต่างประเทศ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งความคืบหน้า การเฝ้าระวังปรากฏการณ์เอลนีโญและลานีญาล่าสุด พบว่าสถานการณ์ปัจจุบัน ปรากฏการณ์เอนโซยังอยู่ในสภาวะเอลนีโญกำลังแรง โดยอุณหภูมิผิวน้ำทะเลในมหาสมุทรแปซิฟิก บริเวณเขตศูนย์สูตรในเดือนที่ผ่านมา สูงกว่าปกติเกือบทั่วทั้งบริเวณ สำหรับอุณหภูมิผิวน้ำทะเลเฉลี่ยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา สูงกว่าค่าปกติ 1.3 ถึง 2.0 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิน้ำทะเลที่อยู่ลึกจากผิวน้ำลงไปจนถึงระดับ 300 เมตร ในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมา พบว่าอุณหภูมิผิวน้ำทะเลสูงกว่าค่าปกติเกือบทั่วทั้งบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก แถบศูนย์สูตร โดยเฉพาะบริเวณตอนกลางของมหาสมุทรแปซิฟิก ส่วนทางด้านตะวันตกของมหาสมุทร อุณหภูมิน้ำทะเลที่ระดับลึกมีค่าต่ำกว่าปกติตั้งแต่ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน และรุนแรงขึ้นจนถึงช่วงเดือนธันวาคม ดังรูปที่ 2 ลักษณะดังกล่าวส่งผลทำให้ระบบหมุนเวียนบรรยากาศที่ระดับ 850 มิลลิบาร์ หรือที่ความสูงประมาณ 1.5 กิโลเมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลาง มีลมตะวันตกที่มีกำลังแรงกว่าค่าปกติพัดปกคลุมบริเวณตอนกลางและตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิก สำหรับลมที่ระดับ 200 มิลลิบาร์ หรือที่ความสูงประมาณ 11 กิโลเมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลาง มีลมตะวันออกที่มีกำลังแรงกว่าพัดปกคลุมบริเวณตอนกลางและทางด้านทิศตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิกเขตศูนย์สูตร ดังรูปที่ 3 โดยการคาดหมายจากอุณหภูมิผิวน้ำทะเลมีค่าสูงกว่าปกติ และระบบหมุนเวียนบรรยากาศบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกเขตศูนย์สูตร ประกอบกับเมื่อวิเคราะห์ข้อมูลด้วยวิธีการทางสถิติและแบบจำลองเชิงพลวัตแล้ว คาดว่าปรากฏการณ์เอนโซที่อยู่ในสภาวะเอลนีโญกำลังแรงนี้ จะอ่อนกำลังลงเป็นเอลนีโญกำลังปานกลางต่อเนื่องถึงช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายน 2567 จากนั้นจะอยู่ในช่วงสภาวะเอลนีโญกำลังอ่อนไปจนถึงช่วงมีนาคมถึงพฤษภาคม 2567 ลักษณะดังกล่าวคาดว่าจะส่งผลกระทบที่จะเกิดกับบริเวณประเทศไทยของเรา คาดว่าช่วงเดือนธันวาคม 2566 ถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ปริมาณฝนบริเวณประเทศไทยจะมีค่าต่ำกว่าปกติ ส่วนอุณหภูมิจะสูงกว่าค่าปกติ จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตามสถานการณ์ดังกล่าวอย่างใกล้ชิด ซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาจะเฝ้าติดตามสถานการณ์ปรากฏการณ์เอลนิโญและลานีญาเพื่อเผยแพร่ข่าวความคืบหน้าให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบเป็นระยะระยะ จึงพอสรุปได้ว่าในช่วงเดือนมกราคมนี้ ปรากฏการณ์เอลนิโญยังคงมีกำลังแรง หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงเรื่อยๆ ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้สภาพอากาศในบริเวณประเทศไทยของเราค่อนข้างแปรปรวน และเมื่อกลับมาติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศในวันนี้ จากโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่า มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางยังคงปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ในขณะที่ลมฝ่ายตะวันตกในระดับบน พัดปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ลักษณะเช่นนี้จึงส่งผลทำให้บริเวณภาคเหนือยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว กับมีหมอกในตอนเช้า ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก จะมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า ส่วนในช่วงกลางวันทุกพื้นที่อุณหภูมิจะปรับขยับสูงขึ้นอยู่ที่ 34-36 องศาเซลเซียส ทำให้มีสภาพอากาศที่ค่อนข้างร้อนอบอ้าว สำหรับยอดดอยของภาคเหนือจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด กับมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 3-10 องศาเซลเซียส ส่วนยอดภูของภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 12-14 องศาเซลเซียส สภาพอากาศที่ยังคงแปรปรวน ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพ รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอก ส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางวันนี้ยังคงพัดนำความชื้นปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ บริเวณภาคใต้ตอนล่าง จึงยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางแห่ง ส่วนมากในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำ จากหลายสาเหตุปัจจัยดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ลักษณะอากาศรายภาคในวันนี้ บริเวณภาคเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาว กับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 14 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด และมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 3-10 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 16 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 12-14 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 20 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากบริเวณชายฝั่ง อุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 3 ถึง 10 มกราคม 2567 มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้ยังคงทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส กับมีลมแรง ส่วนภาคเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย ส่วนบริเวณภาคใต้ ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ยังคงพัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ ต่อเนื่องจนถึงวันที่ 3 มกราคม 2567 บริเวณภาคใต้ตอนล่าง จึงยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางแห่ง ส่วนมากจะเป็นฝนที่ตกเล็กน้อยถึงปานกลาง หลังจากนั้นตั้งแต่วันที่ 4 มกราคม ถึง 10 มกราคม 2567 มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้น ลักษณะเช่นนี้จะส่งผลทำให้บริเวณภาคใต้ภาพรวมจะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากบริเวณตอนล่างของภาค ทั้งยังส่งผลทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นโดยอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูงประมาณ2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรส่วนอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรซึ่งจากแนวโน้มลักษณะอากาศดังกล่าวส่งผลทำให้ลักษณะอากาศรายภาคในช่วงวันที่ 3-10 มกราคม 2567 บริเวณภาคเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุด 12 องศาเซลเซียสสูงสุด 34 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 3-10 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้ากับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 13 องศาเซลเซียสสูงสุด 33 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 9-14 องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุด 18 องศาเซลเซียสสูงสุด 34 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุด 20 องศาเซลเซียสสูงสุด 34 องศาเซลเซียสภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณตอนล่างของภาคอุณหภูมิต่ำสุด 21 องศาเซลเซียสสูงสุด 32 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20-40 ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียสสูงสุด 35 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุด 21 องศาเซลเซียสสูงสุด 34 องศาเซลเซียสจากแนวโน้มลักษณะอากาศดังกล่าวจะเห็นได้ว่าถึงแม้มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจะแผ่อิทธิพลลงปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่งผลทำให้อุณหภูมิลดลงเล็กน้อยโดยยังคงทำให้มีอากาศเย็นถึงหนาวบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกมีอากาศเย็นได้สัมผัสในช่วงเช้าแต่ในช่วงกลางวันอุณหภูมิยังคงปรับสูงขึ้นทำให้มีสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวโดยทั่วไป พ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงต้องเฝ้าดูแลรักษาสุขภาพ จากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงและแปรปรวน พ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคใต้ตอนล่างในช่วงดังกล่าว ให้เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากที่อาจเกิดขึ้น เนื่องจากจะมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักกระจายตัวบางแห่ง พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง พร้อมกันนี้ขอให้ทุกท่านติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศอย่างต่อเนื่อง ซึ่งแอดมินและทีมงานจะเฝ้าติดตามนำรายละเอียด มาอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปถัดไปค่ะ ติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าร่วมกันแล้ว อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวย ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ